คนซ้อมก็ซ้อมไปเด็กมันก็เล่นไปค่ะ เด็กน้อยก็เล่นกันไป อันนี้สาวงามของเรากำลังลองชุด ถ่ายวิดีโอเก็บไว้หน่อยค่ะ สาวงามของเรากำลังลองชุด หัวหน้ากำลังจัดเตรียมน้องนกกี้ก็มาค่ะ คนสวยๆทั้งนั้นเลย คณะหมอลำเหรอคะ หมอลำคณะนี้ อันนี้ก็กินขนมไป <laughs> แผนกรอก็มี <laughs> สวัสดีค่ะ อันนี้ก็แผนกอาหารเครื่องกินของกินต่างๆ นางแบบนางรำผู้สนับสนุนมาหมดเลยจ้า
มีทั้งกับข้าว มีทั้งน้ำ มีทั้งไอศครีมนะคะวันนี้
ค่ะ